ในบทเรียนนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า Search Engine เนี่ยทำงานยังไงนะครับมันก็จะมีหลักการทำงานอยู่ 3 สเต็ปนะครับก็คือ crawling indexing แล้วก็ ranking นั่นเองนะครับคือ 3 สเต็ปสำคัญของ Search Engine นะครับผม สเต็ปแรกสุดเลยก็คือ crawling นะครับ crawling ก็คือการที่ Google เนี่ยส่งโปรแกรมอัตโนมัติ นะครับหรือบอท โดยเราจะเรียกว่า googlebot นะครับ ไปเก็บเกี่ยวข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆในโลกนะครับผมผ่านลิงก์หรือ URL นั่นเองนะครับมันก็จะวิ่งไปไต่ไปตาม URL ใช่ไหมครับก็จะไปเจอเว็บไซต์ต่างๆหน้าเว็บเพจต่างๆแล้วก็ ไปรวบรวมข้อมูลเหล่านั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาครับว่าทำไมเราต้องทำพวก internal linking ทำพวก navigation bar ให้ Google ไปไต่ไปเก็บเกี่ยวข้อมูลได้สะดวกมากขึ้น นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีส่วนของการออกแบบ URL ด้วยใช่ไหมครับในส่วนของ SEO เนี่ยถ้าเราออกแบบ URL ดีวางโครงสร้าง Site Structure ดีเนี่ยให้ googlebot เนี่ยวิ่งไปในเว็บไซต์ของเราได้สะดวกเนี่ย โหมันก็เพิ่มโอกาสที่จะช่วยให้ Google เนี่ยไปเก็บเกี่ยวข้อมูลหน้าเว็บของเราได้ดีมากยิ่งขึ้น นะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ มันจะมีส่วนที่เรียกว่า XML Sitemap นะครับ Sitemap เนี่ย ตัวนี้ผมก็จะไม่ได้อธิบายลงลึกนะครับแต่จะบอกคร่าวๆว่ามันก็จะเป็นไฟล์ที่เราจะเอาไว้ใช้บอก Google ว่าในเว็บของเราเนี่ยมันมี โครงสร้างลิงก์เป็นยังไงให้ googlebot มาเก็บเกี่ยวข้อมูลความถี่มากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นมาเก็บสัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้งอะไรแบบนี้ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยก็คือ indexing นะครับ โดย Google จะทำการนะครับจัดอันดับและทำเป็นหมวดหมู่ของคอนเทนต์ต่างๆใช่ไหมครับหลังจากที่ Google ได้ไป crawl พวกเว็บไซต์รูปภาพหรือวิดีโอต่างๆเนี่ยหรือคอนเทนต์ต่างๆนะครับมาจากเว็บไซต์เนี่ย เห็นไหมครับจะทำเป็นหมวดหมู่ไว้ เพื่อให้อะไรครับ เพื่อให้มันง่ายนะครับในการนำมาแสดงผลใช่ไหมครับนำมาจัดอันดับในขั้นตอนถัดไป ให้เรามองเหมือนเป็นห้องสมุดหนึ่งครับ ซึ่งคอนเทนต์ต่างๆที่ Google ได้ไป crawl มาเนี่ยก็จะเก็บไว้ในฐานข้อมูลขนาดใหญ่ของ Google ใช่ไหมครับก็เปรียบเสมือนห้องสมุดห้องสมุดหนึ่ง เวลาที่เราเข้าห้องสมุดเนี่ยมันก็จะมีสารบัญใช่ไหมครับหมวดหมู่ของหนังสืออย่างเช่นหนังสือ นิยายการเมืองศิลปวัฒนธรรมภาษา เทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับห้องสมุดเลยนะครับ Google ก็จะทำการ index และแยกหมวดหมู่ของคอนเทนต์เก็บไว้เป็นหมวดเป็นหมวด นะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ranking นะครับหรือการจัดอันดับนั่นเอง หลังจาก Google ได้ทำการ categorize หรือจัดหมวดหมู่ประเภทของเว็บต่างๆเนี่ยไว้ในฐานข้อมูลของ Google เรียบร้อยเนี่ยนะครับแยกออกเป็นแต่ละหมวดหมู่ชัดเจน นะครับทีนี้ก็ถึงเวลาที่ Google เนี่ยจะนำเว็บเหล่านั้นเนี่ยมาแสดงผล บนหน้า Search หรือ Search Engine Result Page นะครับดังที่เราเห็นในภาพนี่แหละครับ อย่างเช่นตัวอย่างก็คืออาหารแมวใช่ไหมครับ ตัว SEM เนี่ยมันจะเป็น Google Ad หรือมันจะเขียนว่า Sponsor Content ชัดเจน นะครับ อันนั้นก็คือยิง ad เสียตังค์นะส่วน SEO เนี่ยก็คือในกรอบสีดำนะครับ อันนี้แบบออร์แกนิกเลยไม่เสียตังค์นะครับ จะเห็นว่า เมื่อ search คำว่าอาหารแมวเนี่ยเราจะเจอเว็บไทยรัฐ ใช่ไหมครับ แล้วคำถามก็คือGoogle รู้ได้ยังไงหรือต้องทำยังไงเนี่ยมันมีอัลกอริทึมแบบไหนที่จะ ถึงต้องนำเว็บของไทยรัฐมาแสดงเมื่อคนหาคำว่าอาหารแมว อันนี้มันก็จะเป็นในส่วนของ Google Algorithm แล้วนะครับ โดยมันจะมี 2 ปัจจัยหลักดังนี้นะครับ ก็คือ relevance นะครับ หรือความเกี่ยวข้องของเนื้อหา แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือ quality คุณภาพของเนื้อหานั่นเอง ให้เราอนุมานไว้เลยครับว่า ตัวหน้าเว็บ ที่นำมาแสดงแรกๆ แสดงว่า เนื้อหานั้นมีความเกี่ยวข้อง และก็มีคุณภาพนั่นเองนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ 2 ปัจจัยนี้ นะครับ มันยังมีอีกหลายปัจจัย นะครับ ส่วนนี้เราจะเรียกว่า ranking factors นะครับ แต่ผมก็จะนำมาแค่ 2 ตัวนี้ครับ เพราะว่า 2 ตัวนี้มันเป็นตัวที่สำคัญที่สุดเลย นะ ส่วนปัจจัยอื่นอย่างเช่น backlink mobile friendly UX อะไรพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปลงลึกกันในบทถัดไป เดี๋ยวผมลอง search ดูนะครับผมอาหารแมวแล้วกันตามนี้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะมีหน้าเว็บทีนี้ตัวเวลาที่เรา search จริงๆ ตัวนี้เหมือน Shopee ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือมาจากออร์แกนิกเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่มีคำว่าสปอนเซอร์เนี่ยก็คือเป็นแบบออร์แกนิกเลย พอคลิกเข้าไป ก็จะเจออาหารแมวนะครับของเว็บ Shopee ซึ่งแน่นอนครับว่าเว็บ Shopee เนี่ยเขามีชื่อเสียงใช่ไหมครับแล้วก็มีความเกี่ยวข้องไหมครับ แน่นอนครับมีความเกี่ยวข้อง เรากำลังค้นหาอาหารแมว เราเจอไหมครับเราก็เจอใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับมันมีความเกี่ยวข้อง แล้วก็มันมีคุณภาพ มีคุณภาพไหมครับ ผมว่ามีคุณภาพนะครับ เพราะว่ามันแสดงผลเนื้อหาเกี่ยวกับอาหารแมวเนี่ย เห็นไหมครับ ชัดเจนเลย นะ เนี่ยครับ แสดงเป็น สินค้านะครับตัวนี้เป็นอาหารแมว เห็นไหมครับมีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีคุณภาพ หรือดูของไทยรัฐดู อันนี้ก็จะเป็นรีวิวอาหารแมวนะครับ มีครบ เกี่ยวข้องไหมครับเกี่ยวข้องมีคุณภาพไหมมีคุณภาพแน่นอนเห็นไหมครับเนี่ย